ครับวันนี้ผมหนุ่มสารยาครับหัวหน้าผู้สื่อข่าวภาคสนามนะครับหนังสือพิมพ์สืบสวนข่าวอาชญากรรมนะครับได้มาอยู่ที่ สถานีตำรวจภูธรนะครับธัญบุรีนะครับจังหวัด ปทุมธานีนะฮะวันนี้ผมก็อยู่กับ ญาตินะครับของคุณเอนะฮะที่ได้โดนเจ้าหน้าที่ตรวจฉี่นะครับ คุณแม่แล้วก็ลูกนะฮะคุณลูก กับน้องบีกับคุณแม่ก็แล้วกันนะฮะ ช่วยเล่าเรื่องราวให้ฟังนะครับวันนั้น หลังที่จากแฟน โดน ตำรวจควบคุมตัวแล้วก็เรียก รับเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็คือว่าลูกสาวโทรมาตอนประมาณตี 2:56 นาทีค่ะบอกว่า เราเจอด่านที่คลองแปด วันนั้นลูกสาวให้
คลอง8และคลอง9
คลองแปดหว่างแปดจากเก้าอะค่ะ
เอาบาง8กับ9 โอเคครับ
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าเขาเจอด่านคือพ่อเขาว่าถีบรถไปส่งแฟนเขารถแฟนเขาเสีย
อืม
แล้วเจอด่านทีนี้ด่านเรียกเขากับ ลูกเขยกับแฟนก็เข้าด่าน
อืม
แล้วเขาบอกว่าด่านขอตรวจฉี่
อืม
ปรากฏว่าพอตรวจฉี่แล้วเขาบอกว่าของแฟนเป็นสีม่วง
ครับ
ค่ะทีนี้ลูกก็เลยบอกว่าแม่พ่อโดนตำรวจจับ แล้วทีนี้คุณแม่ก็เลยถามว่าแล้วทำไงต่อเขาบอกว่าพ่อกำลังเคลียร์กับตำรวจอยู่ แล้วสุดท้ายลูกโทรมาบอกว่าแม่ตำรวจเรียกเงิน10,000
อื
อันนี้คือที่แฟนมาบอกลูกสาว
ม ครับครับ วันนั้น
แล้วคุณแม่ก็ตกใจมากแล้วจะทำไงจะหาเงินที่ไหนเงินตั้ง10,000คุณแม่ไม่มี
เป็นที่30เนาะ30 พฤศจิกา 65 ก็เวลา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตีหนึ่งเนาะตีหนึ่ง
ค่ะค่ะ
ประมาณนั้น
ค่ะ
แล้วก็โทรหา
โทรหาคุณแม่
คุณแม่ก่อน
ค่ะ
เชิญครับ
แล้วทีนี้เสร็จปุ๊บคุณแม่ก็รอโทรศัพท์ลูกสาวลูกสาวบอกว่ารอก่อนยังไม่ต้องมาแล้วพอสุดท้ายลูกสาวก็โทรมาบอกว่าตำรวจบอกพ่อว่าให้พาญาติไปเจอที่อำเภอเก่า
ไม่ ตอนนั้น แฟนโทรหาคุณแม่ก่อน
แฟนไม่ได้โทรค่ะลูกสาวคนโตเป็นคนโทรเพราะว่า
อ๋อลูกสาวคนโตไม่
ตำรวจ
แฟนโทรหาลูกสาวคนโต
ไม่ค่ะลูกสาวคนโตไปกับพ่อ
ไม่ใช่ อ๋อคุณสาวคนโตไปกับพ่ออ๋อ
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาอ่ะจะต้องไปส่งแฟนเขา
โอเคครับ อ๋อ ครับครับที่
คือเหมือนรถแฟนเขาเสีย
เสียอ๋อโอเค
แล้วทีเนี้ยคุณพ่อไม่กล้าปล่อยลูกยันไปคนเดียวก็เลยไปกับลูกสาว
อ๋อ เอาไปกับลูกสาวแล้วก็แฟน
คือความที่เป็นห่วงลูกใช่ค่ะแล้วแฟนเขาก็อีกคันหนึ่งพ่อกับลูกสาวก็อีกคันหนึ่งใช่
อ๋อครับ อ๋ออีกคันหนึ่งอ๋อเข้าใจครับโอเคครับต่อ
ค่ะค่ะค่ะทีนี้เสร็จปุ๊บก็
อืม อืม
ลูกสาวก็โทรมาบอกแต่ว่าแฟนไม่ได้คุยเลยเพราะว่าเขากำลังคุยกับตำรวจ
อืม
ค่ะทีนี้เสร็จแล้วคุณแม่ก็เลยถามว่าเอายังไงให้แม่ไปหาที่ไหนเขาบอกอย่าเพิ่งมาผ่านไปได้สักพักใหญ่ๆเขาโทรมาบอกว่าตำรวจบอกให้ไปเจอกันที่ว่าการอำเภอเก่า
อืม
ค่ะ
ก็คือตรงนี้แหละติดกับโรงพักนี่แหละ
ใช่ค่ะติดกับโรงพัก
โอเคต่อเลยครับ
ค่ะทีนี้เสร็จปุ๊บพอไปเจอ
อืม
ประมาณเกือบตี 4คุณแม่ก็ปลุกน้องบีบอกว่าตื่นลูกพ่อโดนจับเราต้องไปหาพ่อ พอไปถึงก็มี พี่ตำรวจโบกไฟว่าอยู่ตรงนี้
อืมครับ
ตรงอำเภอเก่าก็เข้าไปจอด
อืม
ทีนี้ลูกก็บอกว่าแม่ต้องหาเงิน พ่อบอกว่าเขาเรียก10,000
10,000 บาท
ค่ะทีนี้
ครับที่แรก 10,000 บาท
ค่ะทีนี้คุณแม่ก็เลยบอกโหแล้วเราจะหาที่ไหนทีนี้แฟนลูกก็บอกให้แฟนลูกช่วยกันหาพอออกถีบรถมาส่งเขา
ครับ
เราต้องช่วยกันหาแล้วตอนเนี้ย
แล้วก็ปัญหาครับ
แต่คุณแม่เบื้องต้นคุณแม่โวยวายโวยวายว่าถ้า แฟนผิดจริงแฟนทำไม่ดีก็คือให้ส่งเลยส่งโรงพักแล้วให้โรงพักดำเนินการตามกฎหมายตามขั้นตอนส่งไปเขาเรียกอะไรนะคะไปบำบัดเลย
อืมครับ
ทีนี้พี่ตำรวจมีอยู่ท่านหนึ่งเดินมาพูดว่า ไม่ให้โอกาสเขาหรอต้องให้โอกาสเขานะเขาเคยมีประวัติ ถ้าเกิดว่าส่งเขาไปปุ๊บเนี่ยมันจะต้องไปบวกใบแดงจะต้องโดนโทษอีก3 ปีปรับเงินอีก20,000
คดีเก่านี้ก็รับโทษไปแล้วนานมาแล้วครับก็จบไปแล้ว
รับโทษจบแล้วค่ะออก จบแล้วค่ะ
กี่ปีมาแล้วครับ
เขาออกมาเมื่อปี64เดือนพฤศจิกาค่ะ
ครับ
ปี64เดือนพฤศจิกาเขาออกมา แล้วทีนี้เสร็จปุ๊บเขาก็มาทำงานเป็นคนดีไม่ได้ไปยุ่งกับเรื่องไม่ดีอะค่ะ
ครับ ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่ได้ยุ่งเลย
ไม่เคยเลยค่ะเขาก็ทำงานเป็นหัวหน้าครอบครัวหลัก
ไม่ยุ่งเลยนะฮะ อืม จ้ะ
แล้วตัวของคุณแม่เองก็เป็นแม่บ้านดูแลลูกดูแลสามี
อืมครับ
ก็เหมือนมีรายได้แค่สามีกับลูกสาวคนโต ด้วยความที่คุณแม่กลัวกลัวว่าเฮ้ยถ้าเกิดเขาต้องไปติด แล้วครอบครัวเราจะอยู่ยังไงแล้วลูกจะเรียนหนังสือยังไง
อืม
ก็วิ่งหาเงิน
อืม
ทีนี้เสร็จปุ๊บลูกสาวคนโตบอกว่าเดี๋ยวจะต้องไปหาเงินที่หนองเสือหาเงินได้ประมาณ3-4 พัน
อืม
แต่เขาให้ขับไปเอาพ่อแฟนอ่ะพ่อของแฟนเขาให้ขับไปเอาเขาโอนเงินไม่เป็น
อ่าฮะ ครับ
ทีนี้พี่ตำรวจเขาให้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมง
อื
ถ้ามาช้ากว่าครึ่งชั่วโมงคือเขาจะส่ง
ม ครับ
ทีนี้ คุณแม่ก็พยายามโทรมาเลยครึ่งชั่วโมงแล้วตำรวจก็เขาก็มาบีบคุณแม่ยังไงยังไงทีนี้ก็เลยตัดสินใจว่าหูถ้างั้นคงไม่ทันแน่ๆเลยโทรไปยืมเงินทางพี่สาว
ครับ
มา3,000แต่แฟนนะคะเขามีเงินอยู่ในบัญชี1,000เขาโอนมาให้1,000พันแรก คุณแม่ก็มากดผ่านไปอีกสักพักก็ขอให้ทางบ้านโอนมา3,000ก็ไปกดมาเป็น4,000พอไปถึงพี่ตำรวจบอกว่าไงนะคะน้องบี
เราต้อง
มี
มันต้องมันไม่พออะค่ะ
พูดดังๆก็ได้
ต้องเอาตังค์ไปดีแบบว่าดูแลตำรวจด้วย
อ๋อ
ตอนแรกเขาจะเอา10,000หนูก็เลยบอกว่าหนูต้องไปเรียนหนูจะไปเรียนไม่ทันเป็นค่าเทอมหนูด้วยเขาก็เลยบอกว่าอ่ะ
อืม อ๋อ ฮะ ตอนนั้นน้องบีเอาเงินไปให้มาให้ที่นี่กับตำรวจที่นี่มากับใครครับ
ใช่ มากับแม่ค่ะ
มากับคุณแม่สองคนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เพื่อเอาเงินสด ที่หามาได้เพื่อจะมาให้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่นี่
ใช่ค่ะ
อ๋อครับต่อเลยครับน้องบีแล้วไงต่อ
แล้วเขาก็เลยบอกว่าโอเคงั้นก็ได้เขาก็เลยให้5,000
อื
หนูก็เลยต้องแบบว่าเอาตังของค่าเทอมหนูมารวมด้วย
ม อ๋อ
ค่ะเป็นค่าเรียนพิเศษเป็นค่าเรียนพิเศษค่ะน้องอาจจะพูดผิดค่ะ
เป็นตังค่าเทอม พิเศษ ของน้องบี
ใช่ค่ะค่าเรียนพิเศษ
ครับค่าเรียนพิเศษ
1,000 บาท
1,000 บาท
แล้วก็เป็นเงินที่ของแฟน1,000เงินที่คุณแม่หามาอีก3,000ก็ได้เป็น5,000ตอนแรกเขาจะไม่ยอมก็เลยบอกลูกสาวว่าช่วยแม่พูดหน่อยแม่ไม่รู้จะหาตังค์ที่ไหนแล้วลูกก็เลยไปขอร้องเขา
อืมฮึ ครับ
เขาก็เลยเหมือนแบบเรียนที่ไหนเขาเห็นใจเขาก็เลยอ่ะ 5,000ก็ 5,000
อืม อ่าฮะ อืมอืมฮึ
แต่ตอนแรกเขาบอกว่ามันไม่พอหรอกตำรวจอยู่หลายคนนะน้องบีเนาะบอกว่ามันไม่พอดูแลตำรวจหลายคน
อืม อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะดูแลไม่ทั่วถึงเหมือนกันหลายคน
ค่ะค่ะค่ะประมาณนั้นค่ะ
อืมอืมครับครับ
คุณแม่ก็เลยสุดท้ายก็จบที่5,000ค่ะ
คือตกอยู่5,000เนาะ
ค่ะ
วันนั้น เวลาเท่าไหร่ ตอนที่เอานำเงินมาให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ประมาณ
ตีห้า
ใกล้ๆเกือบ6 โมงแล้วค่ะ
โอ้เกือบเกือบ6
เออเกือบ
โมง
ค่ะเกือบ6 โมงเช้าแล้วค่ะเพราะว่าหาเงินกัน
ครับเกือบ6 โมงเช้าแล้ว โอ้โหครับ เกือบ6 โมงเช้าแล้ว
วิ่งหาเงินกันเกือบ6 โมงเช้า
อืม
ค่ะ
โอ้โหตอนนี้ไหนไหนว่ามีเอาทีวีไปจำนำ
ใช่ค่ะมีใบรับจะก็คือพอเช้ามาปุ๊บพอช่วงสายเราเอาทีวีไปจำนำกันเนอะน้องบีเนาะ
อืมครับ
เพื่อที่จะหาเงินตรงเนี้ยไปเคลียร์ค่าเรียนพิเศษให้น้อง
อืม อ๋อคือตอนเช้ามาแล้วก็ไปยืมเข้ามาก่อนแล้วก็ทีวีที่บ้านเนี่ย
ตอนเช้ามาแล้ว ค่ะยืมเขามาก่อน ใช่
เอาไป
ไป
ขายหรือไปจำนำก่อน
ไปจำนำค่ะใช่เพราะว่า
แล้วก็เอาเงินตัวนั้นอ่ะมาคืนเขา
ใช่ค่ะใช่
โอ้โหครับอืม
ต้องทำแบบนั้นค่ะเพราะว่าพูดตรงๆค่ะคุณหนุ่มคือคุณแม่ไม่ได้มีงานทำเป็นแค่แม่บ้าน
อืม อืมเอาเป็นแม่บ้านครับ
เราไม่อยากเสียเครดิตเรายืมเขามาแล้วเราต้องรับผิดชอบคำพูดอะค่ะ ค่ะ
ตอนนี้แฟนก็ทำงานอะไร
ตอนนี้แฟนเป็นรปภอยู่ที่
รปภ
ใช่ค่ะ
เงินเดือนเท่าไหร่ครับตอนนี้
เบ็ดเสร็จเขารับประมาณที่16,000เขาเป็นหัวหน้าค่ะ
อ๋อที่16,000เนาะ
ค่ะประมาณ16,000ค่ะ
ความรู้สึกของน้องบีเป็นยังไงบ้างครับในคืนนั้นกลัวไหม
กลัวค่ะตอนแรก
อดหลับอดนอน
ใช่
นะฮะ
ต้องขาดเลย
หนูต้องไปโรงเรียน
อ๋อต้องขาดเรียนด้วยเหรอ
เพราะตอนนั้นช่วงนั้นหนูไม่ค่อยสบายขาดเรียนบ่อยต้องมาขาดเรียนเพราะเรื่องนี้อีก
อ๋อต้องมาขาดเรียนเรื่องนี้อีก
ใช่ค่ะ
ตอนเช้ามาก็ไปโรงเรียนไม่ไหว
เขาไม่ได้นอนเลยอะค่ะตั้งแต่ตี 2มาคือก็อยู่ที่บ้านก็ตกใจกันปั้มวิ่งหาเงินกันทุกทางมันหาไม่
ตอนนี้น้องบีอายุเท่าไหร่ครับ
11 ปีค่ะ
โอ้ 11 ปี11 ปีนะฮะนี่ครับท่านผู้ชมครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับในคืนวันที่30นะครับพฤศจิกายน 2565นะครับเวลาตอนนั้นก็เป็นเวลาตี 1นะครับ ก็เดือดร้อนนะครับทั้งครอบครัวและลูกสาวของคุณแม่คุณพ่อ ต้องลำบากนะครับต้องหาเงินหาทองนะครับเพื่อจะเอามา จ่ายให้กับเจ้าหน้าที่ครับตำรวจนะครับสภ.ธัญญะนะครับมาจ่ายที่ตรง อะไรนะเขาเรียก
ที่ว่าการอำเภอเก่าค่ะ
ที่ว่าการอำเภอเก่าครับท่านผู้ชมครับ ครับนี่การสัมภาษณ์ แฟนและก็ลูกสาวของ คุณเอกนะฮะวันนี้กำลัง เข้าพบพนักงานสอบสวนนะครับเพื่อแจ้งความดำเนินคดี อยู่บนสถานีอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามแฟนเพจหนังสือพิมพ์สืบสวนข่าวอาชญากรรม ผมหนุ่มสารยามนาผู้สื่อข่าวภาคสนามรายงานสวัสดีครับ
คุณค่ะ